สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง พบกับช่องบ่าวอัดหากินหมานครับมื้อนี้ วันนี้พามาทำงานพี่น้องมื้อนี้ โอ้ ระหว่างทางเกิดปัญหานิดหน่อยพี่น้อง น้ำมาแห้งพี่น้องรถขามบ่ได้พี่น้อง เดี๋ยวบาดให้บ่าวตุ้ยครับรถสิบล้อผ่านไปก่อนพี่น้องรถเทเลอร์ผ่านไปก่อน เออเอาตุ้ยลงไปแล้วครับผมลงฝายพี่น้อง ตอนนี้น้ำปลามากพี่น้องน้ำมาแห้งครับ ไปแล้วพอตุ้ยลงไปแล้วครับผม วันนี้จะไม่โก้ลงยางพี่น้องวันนี้ ไปแล้วครับเอาตุ้ยไปแล้วครับพี่น้อง โอ้เสียวเสียวเสียวพี่น้อง น้ำประมาณเที่ยงหัวเข่าเลยพี่น้องแต่ว่ามันไหลเชี่ยวพี่น้อง น้ำบ่ลึกหรอกแต่ว่ามันหักแห้งพี่น้อง อยู่ อะไรครับผม โอ้ เครื่องแท็กพี่น้องเครื่องแท็ก อาจจะย้อนแสงอย่างนั้นนะพี่น้องนะขอโทษขออภัยครับผม ไปแล้วพี่น้องไปแล้วครับไปแล้วครับ เอาบาตุยจอดยังเนาะบาตุยเนาะ บาตุยไปแล้วครับผมพี่น้อง ไปแล้วครับผมไปแล้วไปแล้วครับผมไปแล้ว เดี๋ยวรอติดตามมึงเอาหกล้อมาสิมาได้บ่พี่น้อง เลยเลย
บ่คันนี้ขยับไปก่อนจังหน่อย
ฮะ
บ่บ่คันนี้ขยับ
โอ้มันมันมันห่างยังไง มาแล้วครับผมพี่น้องโอ้น้ำตัวนี้ ประมาณหัวเข่านี่พี่น้อง โอ้ โอ้ ไหวไหมลูกพี่ มาแล้วครับผมมาแล้วอันนี้กำลังจะไปเฮ็ดงานพี่น้อง ขากลับมาพอดีน้ำวันนี้ครับพี่น้อง โอ้ น้ำหอดหมอน้ำเลยพี่น้องหอด หอดไอ้ทองอ่างตั้งแต่ครับผมหอดเกือบหอดเครื่องพี่น้อง <laughs> แจ๋ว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  สามชาเนี่ยสามชาลูกพี่สามชาเนี่ย ไปแล้วไปแล้วครับพี่น้องไปแล้วไปแล้วแจ๋ว แจ๋วแจ๋วแจ๋ว เดี๋ยวติดรอติดตามยามกลับพี่น้องเป็นยังไงเป็นไงบ้าง
สามดึงไว้ทางนึงเหรอ
นึงกันได้ป่ะ แจ๋วแจ๋วปะ